พี่มาเต็มเลย
เกล สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวไหมนั่นจม มี
เอ้ยสวัสดีค่ะ <laughs>
ไม่ได้
อ่ะเริ่มแล้ว เริ่มเลย
บังไปไหมอ่ะ
แม่พรีเซนเตอร์ตัวที่สอง
เอาไปละไป
อย่างเป็นทางการ อ่ะตัวล่าสุด ของแม่และน้อง เปิดตัวได้ปังมากกับความไวรัลนี้ ไวรัลมากแม่ number one ของเจ๊เกลคือใคร เกล ไปไหน
ขยับ อ๋อน้องน้องจะไปใกล้ๆแม่
อ๋อ
ได้น่าจะได้อยู่นะ หนักนะ ป้าเจี๊ยบบอกว่าหนัก อ๋อ
เอาถามแม่ก่อนครับแม่
อ่ะ
กับพรีเซนเตอร์ตัวล่าสุด
เล่นเลยนะ
มีไหมสลามไม่มี เออหนูลืมไว้งานที่แล้วไง ว้าว
แบ่งได้ไหมแบ่งได้ไหม
อุ้ย
กินได้หรอคะ
ไหนไหนไหน
เกลเกลยืนเกลยืน
ให้พี่เหรอ
วิ่งให้เปอร์ด้วยเอ๊
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ระวังลูกเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
ใจดีจังเลย
ลองกินดูใช่ไหม อร่อย อร่อย เปรี้ยว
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 ไหม
นะ
ไหม
ไม่เปรี้ยวเลย อ่ะ อืม เปรี้ยวไง
มันไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวยังไง แบ่งแบ่งแบ่ง
เออ
กินเลยกินเลยเนาะ
กินแล้วพี่นกกินแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มเปรี้ยวให้พี่ดู
เฮ้ยกินแล้ว กินแล้ว ให้เยอะจังเลย
ยิ้มเปรี้ยวให้พี่ดูสิ
อือหือ
เปรี้ยวหัวสั่นนะ
มันเย็น อร่อยไหมเกล
อร่อยจังเลย
อร่อยไหม
ซื้อที่ไหนนะ น้องเกลซื้อที่ไหนนะ
อร่อยไหม
ชิดลม ไปซื้อเองไหมคะ อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอะไรคะ
อร่อยไหมเกล
เพราะว่าอะไรคะ เนียวนอนเกลไม่ตื่นหรอ แล้วป้าเจี๊ยบตื่นหรอ แล้วใครปลุกป้าเจี๊ยบน้องเกลปลุกป้าเจี๊ยบไหม แล้วป้าเจี๊ยบปลุกน้องเกลไหม
ป้าเจี๊ยบตื่นเอง
อ๋อแล้วป้าเจี๊ยบปลุกน้องเกลไหม
เร็วๆไปแล้วเดี๋ยวพี่ไม่ได้กินพี่ไม่รู้ว่าเปรี้ยวเร็ว
อ่ะขอบคุณค่ะ
แบ่งปัน
อร่อยไหม อ่ะ
เปรี้ยวนะ
โอ้
อืมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ไม่ต้องแบ่งเยอะๆเราจะเป็นกรรมเราจะเป็นคนอีกา อีกา
อืม
อ่ะแม่ฝาก โคเวครอบครัวโคเวนี้หน่อย
กินกิน อุ้ยสองชิ้นเลยเหรอสองชิ้นเล้ย
โอ ย
อุ้ยมันยักษ์เลย
ว้ายเป็นยักษ์เหรอ
เอ้ย
ยักษ์หรือเปล่านี้
เป็นหน้ายักษ์หน้ายักษ์
เจระหว่างเนี่ยแม่ดู เจทำอะไรกัน
น้องเกลน้องเกลแม่เรียกแม่เรียกเรียกเรียก
แต่ละสาวไม่สนใจเลย สัมภาษณ์
แม่เรียกแม่เรียก
แม่เรียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันเปรี้ยวนะ
แบ่งให้พี่กิน
อะไร เปรี้ยวไหม
เยลลี่ อ่ะ ไหนเปรี้ยวยังไงคะ
เออ เนี่ย
ไหนเปรี้ยวไงนะเกลไหน
อย่างนี้อย่างนี้
ยิ่ง
เปรี้ยวมาก
โตยิ่งฮอตแม่เนี่ยกับจากการความฮอตลูกสาวพรีเซนเตอร์วิ่งเข้าชน
อันละฝั่งนั้นจะวีนปะไม่ช่วยเลย
ไม่หยุด
เออ
โอ้ว่ามันจะแตกต่างกันเนาะ
ไส้องุ่นอุ้ยเป็นไส้องุ่น
แต่ละวันแต่ละ
พอแล้วพอแล้วพี่กินเยอะแล้วพี่กินเยอะแล้ว พี่กินเยอะแล้ว
คอปเปอร์แย่งขนมน้องเหรอ
เออเดี๋ยวโดน
แต่ยุค
ต้องเอาเนาะ
จีบมาก
อืม
อ๋ออ่ะมาเอามาอีก
อ๋อ เอามาอีกเอามาอีก
อ่า
เอามาอีกเอามาอีก
อยากกินจังเลย ขอบคุณค่ะ
เอามาอีก
อันนี้ให้พี่เหรอ
คอปเปอร์รู้
ขอบคุณค่ะ ในป้ายังไง
ปลาก้อยอุ้ย ชน
เออ
เออ
เห็นบอกว่าวันนี้ก็ต้องบอกกดนงกดน้ำ หรอ
เกียวทำหน้าเปรี้ยวหน่อย
หรอ
เอ๊ะ
อืม ถ้าเผ็ดทำได้ไง น้องเกลน้องเกลพี่เผ็ดมาก เผ็ดมากใช่ไหมเผ็ดไหมทำไงดี เฮ้ย น้องเกลเผ็ดไหม น้องเกลกินเผ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวมาซ้อมเดี๋ยวไปฝึกงาน
แล้วใครกินเผ็ดเก่งใครกินเผ็ดเก่ง ยายหนิงหรือเปล่า
ยายหนิงกินเผ็ดเก่งด้วยกินส้มตำได้ไหมยายหนิงกินส้มตำเป็นไหม <laughs> น้องเกลกินส้มตำได้ไหม ไม่ได้ แล้วเกลรักใคร เออดาราเขาไม่ตอบ
นั่นแหละก็ไม่ตอบ เอาจับแล้ว
อื
ฮัลโหลฮัลโหล
ม
อันนี้
เออ ฮัลโหล
เอาเร็วๆติดไมค์แล้วต้องร้องเพลง
งมอยู่นานอยู่เหมือนกัน
เอาร้องดังๆพี่ก็
อุ้ยไม่ไหนมา
อ่ะร้องเพลงดิ
จะร้องเลย
คนเขาก็แซวว่าน้องก็คือแบบ
ปูนา
ค่ะ
ปูทะเล
ก็ฮอต
เออ
เออ เออ เก่งมาก
แล้วนางรู้ตัวไหมว่าเจเขารู้ตัวไหมเจเขาฮอตมาก
2 ขวบ 8 เดือน
น้องเกล น้องเกลเดี๋ยวน้องเกลร้องให้ไมค์ตรงนู้นฟังด้วยนะคะเพราะว่าไมค์ตรงนี้ไม่ได้ยิน
ร้องให้ไมค์ฟังด้วยนะ
ต้องไปร้องให้น้อง
ร้องวงกลางด้วยร้องวงกลาง
ใช่เดี๋ยวรอใจเย็นใจเย็นก่อน
ปูทะเล
จากเรา
อ่ะอีกตัวด้วยอีกตัวด้วย
กับปูดา
ร้องน้องอยากร้อง ให้น้องร้องวงใหญ่
เกลมีท่าด้วยไหม
นี่ทำนี้ทำนี้ทำนี้
มีท่าไหมมีท่าไหม
ท่าไง
มีท่าไง ท่ายังไง
เออ
ได้อันนี้อ๋อ
เออ เออ
โอ้ทำไมมันวนหลายรอบจังเลย
ใครสอนร้องคะ
เก่งมาก
ใครสอนร้อง ป้าเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
อย่าง ต่อจากนี้น้องก็ยังต้องออกมา
อ๋อไม่มีลูกคอ
จะมีเบรกจะมีแต่เบรกให้เจ
เออ
ได้ตอนต้น
โอ้วนเยอะเนาะ
อ่ะนอนได้ละ
เออ
ขอร้องฝั่งนู้นร้องอีกรอบน้องเกลร้องอีกรอบฝั่งนู้นเร็ว
ร้องวงกลางหน่อยลูกร้องวงกลางหน่อย
อ่ะร้องไมค์ตรงกลางอ่ะเร็ว
มาลองตรงกลางหน่อยลูก
ร้องดังๆเลยลูกร้องดังๆเลย
อ่ะป้าเจี๊ยบยก
ป้าเจี๊ยบอุ้มได้ไหมฮะ ไหวไหม ได้ป้าเจี๊ยบ
อ่ะ
เอาร้องเอาใหม่เอาใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
อ่ะร้องใหม่ทำท่าใหม่
อ่ะนะ
พร้อม
สอง
เออ เออ หลับได้
อ่า
เอ๊
ใครสอนร้องคะใครสอนร้องน้องเกล
เก่งมาก
ป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบ
เนี่ยแหละป้าเจี๊ยบ
ไม่มีเพลงอื่นแล้วหรอป้าเจี๊ยบ
สีชมพู
ใช่มีเบรกไหมเออ จ้ะ
อุ้ยมีเพลงใหม่เหรอ
ไม่เพลงตืดๆด้วยเหรอ เกลมีเพลงตืดๆด้วยเหรอ
อันนี้คือใหม่ใคร ใหม่ใคร เสียงดีเลยนะเนี่ย
จ้ะ
ไหม
กลัวมากเหมือนอุ้ยเป็นอะไรคะนี่เป็นผีใช่ไหม เป็นผีใช่ไหมว้า
เออ
ผีตะปบ ว้าผีตะปบ โอเค
เออสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว
เอ้ ย
อะไรอะไรให้ ว้าว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ตัวอะไรคะอันนี้ตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพนด้า แพนด้ามีตาสีอะไรคะ
เจ๊ไม่ต้องเก็บก็ได้เขาเก็บ
ติดผม
แม่แม่แฟนคลับอยากเจอก็ต้องตักตวงเนาะรีบตักตวงมาเจอกันหน้ากันเยอะ
ปูนา
ๆ